กลับมาพบกันอีกครั้งในช่อง Thai Auto Field ของเราวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวร้อนแรงที่กำลังสั่นสะเทือนประเทศเพื่อนบ้านของเรา ลาว ครับเรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวรถยนต์หรือเครื่องยนต์เหมือนทุกครั้ง แต่เป็นเรื่องของเครื่องยนต์ของประเทศ นั่นคือ รัฐบาล ของลาวที่ตอนนี้กำลังเผชิญกับความร้อนแรงและเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในรัฐสภา โดยมีชื่อของนายกรัฐมนตรีสอนไซที่กลายเป็นประเด็นร้อนสุดๆ เรามาดูกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นในที่ประชุมสภาแห่งชาติของลาว ทำไมสถานการณ์ถึงตึงเครียดขนาดนี้ แอลมันจะส่งผลต่ออนาคตของประเทศ รวมถึงเศรษฐกิจและชีวิตของประชาชนอย่างไรบ้าง ในการประชุมสมัยสามัญครั้งที่ 9 ของสมัยประชุมปกติครั้งที่ 10 ของสภาแห่งชาติลาวเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2025 บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด สมาชิกรัฐสภามารวมตัวกันเพื่อประเมินผลของแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมระยะ 5 ปี 2021 ถึง 2025 ซึ่งรัฐบาลตั้งเป้าไว้อย่างยิ่งใหญ่ ทั้งการยกระดับรายได้การพัฒนาเศรษฐกิจและการปรับปรุงคุณภาพชีวิตของประชาชน แต่เมื่อถึงเวลาสรุปผลปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมานั้นไม่เป็นไปตามคาด รายได้เฉลี่ยต่อหัวของประชาชนลดลง เงินเฟ้อสูงขึ้นและจำนวนการจ้างงานก็ต่ำกว่าเป้าหมายที่วางไว้ นายกรัฐมนตรีสอนไซต้องเผชิญกับเสียงตำหนิและคำวิจารณ์อย่างรุนแรงจากสมาชิกสภาหลายคน พวกเขากล่าวว่ารัฐบาลของเขาล้มเหลวในการบังคับใช้นโยบายอย่างมีประสิทธิภาพ และดำเนินการล่าช้าเกินไปต่อปัญหาทางเศรษฐกิจและสังคมที่ส่งผลโดยตรงต่อชีวิตของประชาชน รายงานระบุว่าชุมชนในชนบทกำลังเผชิญกับความลำบาก ธุรกิจขนาดเล็กจำนวนมากขาดสภาพคล่อง และการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจหลังโควิดยังไม่กระจายไปถึงทุกภาคส่วนอย่างเท่าเทียม สมาชิกสภาหลายคนพูดตรงไปตรงมาบางคนตั้งคำถามว่าทำไมรัฐบาลถึงไม่สามารถควบคุมเงินเฟ้อได้ดีขึ้น ในขณะที่บางคนชี้ให้เห็นว่าช่องว่างระหว่างคนรวยกับคนจนกำลังขยายออกมากขึ้น นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษแต่มันคือชีวิตจริงของผู้คนครูแพทย์และเกษตรกรกำลังรู้สึกถึงความกดดันจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น แต่รายได้กลับเท่าเดิมหรือบางคนลดลง เสียงวิจารณ์ที่ดังก้องในสภาสะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจที่สะสมมานานในหมู่ประชาชน นายกรัฐมนตรีสอนไซตอบโต้ด้วยท่าทีสงบ เขายอมรับว่าปัญหามีอยู่จริงแต่ก็อธิบายว่าภาวะเศรษฐกิจโลกและความไม่แน่นอนในภูมิภาคส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจลาวอย่างมาก ทั้งราคาพลังงานการค้าชายแดนที่หยุดชะงักและสภาพอากาศที่กระทบต่อการเกษตร เขายืนยันว่ารัฐบาลได้พยายามเต็มที่ภายใต้สถานการณ์ที่ยากลำบาก อย่างไรก็ตามสำหรับสมาชิกรัฐสภาหลายคนคำอธิบายนี้ยังไม่เพียงพอพวกเขาต้องการเห็นการนำที่เด็ดขาด แผนปฏิบัติที่ชัดเจนและผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมในปี 2026 หัวข้อสำคัญอีกเรื่องที่ถูกพูดถึงในที่ประชุมคือ เงินเดือนข้าราชการ สภาได้มีมติรับหลักการเพิ่มเงินเดือนข้าราชการภาครัฐตั้งแต่ปี 2026 เพื่อช่วยบรรเทาภาระค่าครองชีพและสร้างแรงจูงใจในการทำงาน แต่ก็มีเสียงคัดค้านว่าการขึ้นเงินเดือนอาจทำให้ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงขึ้นหากไม่มีการควบคุมอย่างดี ขณะที่อีกฝ่ายมองว่านี่เป็นมาตรการจำเป็นเพื่อช่วยพยุงขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่รัฐ การประชุมครั้งนี้จึงไม่ใช่การประชุมปกติทั่วไป แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญของรัฐบาลลาวเพราะคำวิจารณ์ไม่ได้มุ่งไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียว แต่รวมถึงแนวทางการบริหารเศรษฐกิจทั้งหมดของรัฐบาล สภาเรียกร้องให้มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะด้านภาษีการลงทุนและการควบคุมงบประมาณพร้อมทั้งต้องการความโปร่งใสและความรับผิดชอบที่ชัดเจนมากขึ้นในทุกระดับ ในแง่ของผลงานหลายฝ่ายยอมรับว่ารัฐบาลทำได้ดีในด้านโครงสร้างพื้นฐาน เช่นถนนโรงไฟฟ้าและโครงการเชื่อมต่อภูมิภาคแต่ผลลัพธ์เหล่านี้ยังไม่ส่งต่อไปถึงชีวิตของคนทั่วไปอย่างแท้จริง ตัวเลขการเติบโตดูดีบนกระดาษแต่รายได้จริงของครัวเรือนกลับไม่เพิ่มขึ้น ในเมืองใหญ่อย่างเวียงจันทน์ค่าครองชีพยังคงสูงขึ้นต่อเนื่อง ทำให้ครอบครัวลำบากในการใช้จ่ายประจำวัน เมื่อเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามและกัมพูชาจะเห็นว่าทั้งสองประเทศฟื้นตัวหลังโควิดได้เร็วกว่า เนื่องจากดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติได้มาก ขณะที่เศรษฐกิจของลาวยังพึ่งพาทรัพยากรธรรมชาติและพลังน้ำ ซึ่งแม้จะสร้างรายได้แต่ไม่ได้กระจายโอกาสในการจ้างงานอย่างทั่วถึง นี่จึงเป็นปัญหาพื้นฐานที่ทำให้เศรษฐกิจลาวยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควร ในด้านนโยบายนายกรัฐมนตรีสอนไซได้พยายามปฏิรูประบบราชการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ และส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ แต่กระบวนการดำเนินงานยังคงล่าช้าเพราะระบบราชการซับซ้อน ทำให้หลายโครงการติดขัดหรือดำเนินการไม่ทันเวลา เมื่อพูดถึงมุมมองของประชาชนเสียงสะท้อนจากสื่อสังคมออนไลน์ในลาวแสดงให้เห็นความรู้สึกหลากหลาย บางคนยังคงให้โอกาสรัฐบาลบางคนเริ่มหมดความอดทนการอภิปรายที่รุนแรงในสภาครั้งนี้จึงเป็นภาพสะท้อนความไม่พอใจที่เริ่มขยายวงกว้าง สำหรับประชาชนทั่วไปเรื่องนี้หมายถึงการเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ทั้งในด้านภาษีการลงทุนและสวัสดิการสังคมการขึ้นเงินเดือนข้าราชการจะเป็นบททดสอบสำคัญว่ารัฐบาลสามารถฟื้นความเชื่อมั่นจากสังคมได้หรือไม่ ถ้าทำได้ดีจะช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ แต่ถ้าพลาดก็อาจกลายเป็นภาระงบประมาณที่หนักขึ้น อีกประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงคือแผนพัฒนาเศรษฐกิจระยะ 5 ปีต่อไป 2026-2030 สภาเสนอให้รัฐบาลมุ่งเน้น การเติบโตอย่างยั่งยืนและทั่วถึง เน้นนวัตกรรมการศึกษาสุขภาพและโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเพื่อให้ประเทศสามารถแข่งขันได้ในอนาคต นักลงทุนต่างชาติเองก็กำลังจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด เพราะความมั่นคงทางการเมืองคือปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจลงทุน หากรัฐบาลสามารถปฏิรูปได้จริงโปร่งใสและมีทิศทางที่ชัดเจนลาวก็มีโอกาสดึงดูดการลงทุนมากขึ้น โดยเฉพาะในภาคพลังงานสะอาดและการท่องเที่ยว แต่หากความขัดแย้งยืดเยื้อโดยไม่มีแผนที่ชัดเจน ความเชื่อมั่นก็อาจถดถอยลง ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญรัฐบาลชุดปัจจุบันมีผลงานทั้งด้านบวกและลบ ด้านดีคือสามารถสร้างความร่วมมือระดับภูมิภาคและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานได้ต่อเนื่อง แต่ด้านที่ยังต้องเร่งปรับปรุงคือการบริหารงบประมาณ การกระจายรายได้และการควบคุมเงินเฟ้อซึ่งล้วนเป็นตัวชี้วัดความมั่นคงของเศรษฐกิจในระยะยาว ถ้ามองในแง่ ต้นทุนทางเศรษฐกิจ ขององค์การไม่ลงมือทำมันสูงมากครับทุกการเลื่อนนโยบายออกไปยิ่งเพิ่มภาระทางการเงิน การขึ้นเงินเดือนข้าราชการอาจช่วยได้ในระยะสั้น แต่ในระยะยาวรัฐบาลต้องบริหารงบประมาณอย่างรอบคอบ ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการเห็นนโยบายที่เป็นธรรมและจับต้องได้ ไม่ใช่แค่คำสัญญาพวกเขาอยากเห็นที่อยู่อาศัยที่ราคาไม่สูงเกินไป ระบบการศึกษาที่เข้าถึงได้และราคาสินค้าที่มั่นคงสิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวชี้ว่ารัฐบาลของสอนไซจะสร้างความเชื่อมั่นกลับมาได้หรือไม่ เมื่อการประชุมสิ้นสุดลงบรรยากาศยังคงตึงเครียดแต่มีความหวัง สมาชิกสภาเรียกร้องให้รัฐบาลลงมืออย่างจริงจัง นายกรัฐมนตรีสอนไซให้คำมั่นว่าจะรับฟังข้อเสนอทั้งหมดและปรับแผนใหม่ก่อนการประชุมครั้งต่อไป พร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันแทนที่จะกล่าวโทษกันไปมา หากมองในภาพรวมเรื่องนี้สะท้อนแนวโน้มที่เกิดขึ้นทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลายประเทศกำลังเผชิญแรงกดดันจากเศรษฐกิจและเสียงเรียกร้องจากประชาชนให้ผู้นำต้องรับผิดชอบและแสดงผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม ลาวเองก็อยู่ในช่วงเวลาสำคัญเช่นกัน สิ่งที่เราทุกคนเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้คือ การบริหารประเทศไม่ใช่แค่การวางแผน แต่คือการลงมือทำจริง แผนพัฒนา 5 ปีจะไม่มีความหมายเลยหากไม่มีการปฏิบัติที่เข้มแข็งและต่อเนื่อง การที่สภาลาวกล้าวิจารณ์รัฐบาลอย่างตรงไปตรงมา ถือเป็นสัญญาณที่ดีของความรับผิดชอบและการตรวจสอบถ่วงดุล ท้ายที่สุดเหตุการณ์ในสภาครั้งนี้ไม่ใช่แค่การตำหนิ แต่มันคือ สัญญาณเตือน ว่ารัฐบาลต้องเร่งปรับตัวปรับแนวทางและมุ่งสู่การเติบโตที่ยั่งยืนอย่างแท้จริง บทบาทของนายกรัฐมนตรีสอนไซในช่วงต่อจากนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าเขาจะสามารถพาประเทศออกจากวิกฤตความเชื่อมั่นได้หรือไม่ นี่แหละครับคือภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสภาแห่งชาติลาว เรื่องราวที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน การเมืองและความหวังของประชาชน ซึ่งเราจะติดตามต่อเนื่องและนำมาวิเคราะห์ให้ฟังกันอีกแน่นอนในช่องไทยออโต้ฟิลของเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวเจาะลึกจากทั่วเอเชียที่จะทำให้คุณเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้นขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ